ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับพามาดู มิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวขนาดกำลังพอดีเลยนะครับ เป็นยี่ห้อก็เป็นยี่ห้อที่โอเคนะครับ ยี่ห้อ ในบ้านเราเลยนะครับ NTS นะครับ NTS นะครับรุ่น GX หนึ่งหก ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะครับจะเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็เล่น อ่าตัวนี้จะเล่นบลูทูธได้นะครับเนี่ยครับบลูทูธ เล่นบลูทูธได้นะครับ แล้วก็เล่น ยู เอส บี ได้นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เปิดเพลงได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ ยู เอส บี หรือจะเปิดเพลงเปิดเพลงผ่านบลูทูธได้นะครับเนี่ยมีบลูทูธด้วยครับ บลูทูธด้วยนะครับ อ่าเอฟเฟกต์นะเป็นเอฟเฟกต์ สองร้อยห้าสิบหก อ่า ดี เอส พี นะครับตัวนี้นะครับ มีเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ มี hall มี อ่า room มีเพจนะครับ มี reverb ต่างๆนะครับ เบอร์หลายเบอร์มากครับ รวมแล้วก็ นี่ครับสองร้อย ห้าสิบหกโปรแกรมนะครับ นะครับ ก็ ถือว่าเป็น mix ที่ อ่าสุดยอดนะครับตัวนี้ครับ เป็น mix ที่ฟังก์ชันครบสมบูรณ์แบบครับ อ่า main ก็จะมี main นี่ครับ main ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น sub sub ก็จะมี sub หนึ่งสองสามสี่นะครับ sub หนึ่ง sub สอง sub สาม sub สี่แยกอิสระเลยนะครับ แล้วก็ main นะครับ ตัวนี้ effect return นะครับ ตัวนี้เปิด เอ็ม พี สาม หรือแฟลชไดรฟ์หรือบลูทูธนะครับ อ่าทางนี้ก็จะเป็น channel หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ อ่าระบบ aux ก็จะมี aux หนึ่ง aux สอง aux สาม นะครับ แล้วก็เอฟเฟกแยกอิสระนะครับ aux ก็มีสาม aux นะครับ อี คิว ก็จะมี อี คิว High มี Mid แล้วก็มี Frequency แล้วก็มี Low Frequency ปรับความถี่ระหว่าง Mid Low นะครับ Mid แล้วก็ Low นะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีแยกเอ่อ Mid High นะครับ หรือ Mid Low Volume อ่า Level นะครับต่างหากนะครับ แล้วก็แหลม นะครับ ก็ volume แหลมต่างหากครับ ก็ อี คิว ก็มีทั้งหมดสี่ parametric นะครับนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า mix ตัวนี้นะครับ Professional Mixer นะครับนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ฟังก์ชันครบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ตามสมัยนิยมเลยนะครับ NTS นะครับ GX หนึ่งหก ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ สวยงามนะครับ ทั้งหมด สิบหก ช่องกำลังดีนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ขนาด สิบหก ช่องนี่กำลังดีเลยครับ ขนาด โอเคเลยนะครับ อ่าภาค Input ก็จะมาดูนะครับ พวกแจ็คต่างๆ ที่จะเสียบนะครับ ก็จะเป็น ต้องหมุนมาทางนี้ครับ ไม่ใช่มันจะได้ไม่ย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับหมุนมาทางนี้นะครับหมุนมา นี่ครับหมุนมาครับ ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ เนี่ยครับก็จะมี insert นะครับแจ็ค insert นะครับ ตัวนี้ครับ สภาพแจ็คก็ใสแจ๋วเลยนะครับไร้สนิมเลยนะครับ นี่ครับยังไม่ใหม่นะครับ เงาเงาไว้สุดยอดเลยนะครับ ถือว่าใหม่อยู่นะครับ ถือว่าใหม่ครับ ถือว่าใหม่นะครับ ถือว่าใหม่เลยครับ ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ครับสุดยอดเลยครับ ความสวยนะครับ แจ็คก็จะเป็นแจ็ค insert นะครับ insert แล้วก็มีลายนะครับ แล้วก็มี แจ็ค balance นะครับ ก็คือแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับนี่ครับ ก็จะมีปกติเหมือน mix ทั่วไปนะครับ ทุกอย่างครับ สวยงามครับ สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ ไร้สนิมนะครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับ สภาพสวยงามนะครับ เหมือนของใหม่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ กล่องกล่องก็มีนะครับ กล่องก็มีนะครับ กล่องของมันนะครับ รุ่นของมันเลยนะครับ กล่องตรงรุ่นเลยครับ มีกล่องมีอะไรครบทุกอย่างครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่ามีครบทุกอย่างครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับสำหรับ Mix NTS รุ่น GX สิบหก ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะครับของใหม่เนี่ยเขาขายกันน่าจะอยู่ประมาณหมื่นหมื่น up ขึ้นนะครับหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้านะครับ ตัวนี้ครับ แต่ว่า ร้านเทคคอมแอนด์ซาวนะครับ วันนี้นะครับ เป็นมือสองนะครับ มือสองสภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ขอขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ มี ยู เอส บี นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ มี ยู เอส บี และ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็มีบลูทูธนะครับ ตัวนี้มี สวยๆเลยนะครับนี่ครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรนะครับ สายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ เบอร์ที่จะต้อง add ไลน์ add ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ เบอร์ไลน์ add ไลน์มาได้นะครับ ก็คือ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจมาดูมาฟังเสียงได้เลยนะครับที่หน้าร้านเลยก็ได้นะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ